การเล่นของเราอะเราเล่นกันจริงๆ ไม่มี setup ใดๆทั้งสิ้น เล่นกันจริงๆ โคตรโหดเล่นทั้งวันทั้งคืน เริ่มตั้งแต่เช้าจบยันค่ำอะอย่างวันหนึ่งอะเจอ3ฤดูเลย หนาว เช้า กลางวัน ร้อนเย็นฝนตก คือวันหนึ่งเนี่ยเจอ3ฤดูครบเลยนะ สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
และก่อนรับชมคลิปนะครับผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับผมได้ทำคอร์สเรียนสอนตัดต่อออนไลน์นะครับผมจะบอกเลยว่าดูตอนไหนก็ได้นะครับโอ้บอกเลย
ถูกด้วย
ดูครบจบแล้วผมการันตีครับตัดต่อเป็น 100% ชัวร์ชัวร์เลยเพราะว่าสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับผมบอกเลยว่าใครไม่เป็นเลยมาดูผมปุ๊บดูเป็นตัดต่อได้แน่นอนนะครับสำหรับมีโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ด้วยนะราคาสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับอยู่ที่
799 บาทและเป็นคนปกติ
799 บาทครับผม ใช่ถ้าเกิดเป็นคนปกตินะครับทั่วไปก็ 999 บาทนะครับผม วันนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าไม่ได้ทำคลิปเบื้องหลังมานานแล้วนะครับผมมีหลายๆคนขอมาค่อนข้างเยอะเลยนะ วันนี้ผมจะมาทำให้นะครับผมและคลิปเบื้องหลังที่ผมเอ่ยถึงนะครับนั่นก็คือคลิปเบื้องหลังเล่นซ่อนแอบ2จังหวัดนะครับผมอ่างทองและสิงห์บุรีนะขนาดใหญ่กว่า 1,790 ตารางกิโลเมตรโอ้โหบอกเลยว่า ทั้งอ่างทองและสิงห์บุรีถ้ารวมกัน2จังหวัดเนี้ยใหญ่ ใหญ่เหมือนกันนะครับผมอ่ะ วันนี้ผมจะมาเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะ ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็หลังจากที่เราเล่นที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผม ก็ได้มีการคิดรวบรวมความคิดกันว่าเราต้องเล่นในสเกลที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ น่าจะเป็นอะไรที่ยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็เราดูแล้วเนี่ยเอากติกาตอนที่เราเล่นนครนายกกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ใครไปที่ไหนก็ได้ไม่ต้องแอบไม่ต้องหยุดมันก็ จะเรียกว่ากึ่งๆไล่จับก็ได้ซ่อนแอบก็ได้มันจะคล้ายๆกันนะครับผมซึ่งแต่รถทุกคันจะมี GPS ติดตัวนะครับผม และเนทก็จะไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ ก็ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ว่า ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ ก็ <coughs> ถ้าเล่าในมุมมองของผมนะครับ ผมได้วางแผนของคลิปนี้ไว้ก็คือว่าจะไปในจุดที่มันเหนือที่สุดเลย ซึ่งอาจจะไม่ได้เห็นในคลิปเพราะว่าไม่ได้ตัดต่อลงมามันมีขบวนการตัดต่อนะครับแต่ว่าความเป็นจริงแล้วผมไปอยู่ตรงจุดชัยนาทพอดีเลยตรงป้ายขอต้อนรับสู่จังหวัดชัยนาทซึ่งแบบผมขี่เพลินขี่มอไซค์เพลินแล้วก็แบบว่าเฮ้ย มันจะเลยสิงห์บุรีแล้วมันผิดกฎกติกาแล้วเลยจอดแล้วก็ดูแผนที่ก่อนซึ่งผมไปอยู่ตรงหัวแบบพอดีเลย ไปนั่งพักตรงศาลานะ เรามันสายศาลาอยู่แล้วก็ไปนั่งพักตรงศาลาก็ นั่นแหละครับผม แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะออกไปพร้อมกันนะ ต้องบอกว่าคลิปเนี้ยเจ้าเพียวซวยคือด้วยความประมาทของเพียวเองด้วยครับเพียวใส่กระเป๋าเป้ที่สะพายถ้าใครสังเกตคลิปนะแล้วเขาจะใส่โทรศัพท์ไว้ข้างๆตรงนี้ ขี่ๆไปโทรศัพท์ตกหายครับผม <laughs> นั่นก็คือเหตุผลที่ย้อนกลับไปผมทำคลิปแกล้งดูโทรศัพท์เพียวนะเพียวซื้อโทรศัพท์ใหม่นั่นเองครับผม <laughs> นั่นแหละเพราะว่าโทรศัพท์หายที่คลิปนี้ไงมันก็เลยต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่นะอ่ะโอเคย้อนกลับมาผมต่อซึ่งผมนั่งได้สักพักใหญ่ๆเลยเป็นชั่วโมงอ่ะชั่วโมง2ชั่วโมงก็ไม่แน่ใจผมก็เลยมีความคิดว่า มันเดา มันเป็นการเดาเพราะเราไม่รู้ว่าเนทอยู่ตรงไหนและไม่รู้ว่าเนทจะไปจับใครหรือเปล่าซึ่งณขณะนั้นผมเดาว่า เนทอ่ะ มันต้องมีคนเข้าเมืองซึ่งผมไม่ได้อยู่ตัวเมืองผมขับตรงสายเมน ต้องมีคนเข้าเมืองอ่างทองต้องมีคนเข้าเมืองสิงห์บุรี แล้วก็ด้วยระยะเวลาอะไรเนี่ยผมก็เดาว่าเนทจะต้องเข้าไปหาคนในเมืองไปหาคนที่ใกล้ๆก่อนเขาคงไม่มาคนไกลที่สุดก่อน ผมก็เลยทำการย้อนกลับ ย้อนกลับเพื่อที่จะมา จุดเริ่มต้น มันจะเป็นอย่างนี้นะครับถนนอันนี้ทั้งจังหวัดสิ่งนี้ทั้งจังหวัดอันนี้คือถนนหลักเมนแล้วกันผมไปอยู่เหนือสุดใช่ไหมผมอาจจะวิ่งอย่างนี้อย่างนี้อันนี้คือจุดเริ่มต้น ผมจะวิ่งวนอย่างนี้เลยนะ วิ่งวนอย่างเงี้ยทั้งวันที่ผมคิดเลยคือทั้งวันแต่ว่า ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ <laughs> คือ เป็นประจวบเหมาะพอดีเลยที่เนทไม่ได้เข้าเมืองคือเนทอยู่เส้นหลักพอดีแล้วผมก็ได้แบบ กลับมาพอดีนะแล้วก็แวะพักร้อน มันร้อนก็เลยแวะพักที่ศาลาประมาณ5ชั่วโมงผ่านไปจากเกมเริ่ม ก็โดนเนทมาจับได้นั่นเองครับผมโอ้โหแต่ก็โชคดีนะว่า วันนี้ไม่ได้โดนคนแรกไม่ได้กาก <laughs> เป็นความโชคดีแล้วก็หลังจากที่โดนจับแล้วเนี่ยก็ตอนนั้นก็จะเหลืออีก4คนนะครับก็คือมีบิ๊กบอยมีเจ้านายมีพี่ชาร์ป3คนสิ3คน มึนแล้วเนี่ย เนทก็ผมก็ขี่ตามเนทไปแล้วก็สลับถ่ายกล้องบ้างอะไรบ้างก็คือขี่ตามกันไปซึ่งจะบอกว่าการเล่นของเราอะเราเล่นกันจริงๆไม่มี setup ใดๆทั้งสิ้นเล่นกันจริงๆโคตรโหดเล่นทั้งวันทั้งคืนเริ่มตั้งแต่เช้าจบยันค่ำอะอย่างที่ทุกคนเห็นอะ คือเล่นกันโหดมาก อ่ะแล้วก็ หลังจากที่ก็คือตามเนทไปเรื่อยๆแล้วนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยนะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ได้มีการ แบบว่าเล่นซ่อนแอบอะไรกัน ด้วยก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับก็คือว่าช่วงเย็นๆเนี่ยนายโดนจับก็จะเหลือ2คนแล้วเหลือบิ๊กบอยกับพี่ชาร์ปนะซึ่งเกมของเราอ่ะเราได้คิดกันมาแล้วว่า2คนสุดท้ายอ่ะวงมันจะถูกบีบไปจนแบบว่าเป็นที่ที่แบบแคบๆเลยซึ่งก็คือที่วัดโพเก้าต้นนั่นเองครับผมจังหวัดสิงห์บุรีนะค่ายบางระจันนั่นเองนะครับ ก็2คนนั้นมาถึงเนทก็ได้ให้เป็นเหมือนแบบเป็นแมตช์ final อ่ะเป็นเกม final ชิงแชมป์อ่ะ ไปแอบในตลาดเขาเรียกเป็นตลาดน้ำซึ่งอันนั้นสถานการณ์ตอนนี้คือยังไม่ได้เปิด ซึ่งแบบโอ้โหน่ากลัวตอนคืนนี้เอาเรื่องเลยอ่ะและ ฝนตกบ้าบอคอหอยฝนตกครับผมบอกเลยว่าหลังจากถ่ายเสร็จอะกล้องชุ่มอ่ะกล้องเปียกอ่ะดีที่ไม่พังทำความสะอาดได้อะไรได้นะซึ่งโอ้โหเป็นอะไรที่ สุดยอดบอกเลยว่า สุดยอดสุดๆครับผมโหคลิปซ่อนแอบ2จังหวัดสิงห์บุรีและอ่างทองนะโอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับผม อย่างที่บอกเลยคือวันหนึ่งอ่ะเจอ3ฤดูเลยหนาวเช้ากลางวันร้อนเย็นฝนตกคือวันหนึ่งเนี่ยเจอ3ฤดูครบเลยนะไม่ป่วยก็ดีเท่าไหร่แล้วนะครับผมโอ้โห บอกเลยคือคิดถึงมากๆนะกับการทำคลิปเบื้องหลังแต่ว่าช่วงเนี้ย ผมไม่ค่อยมีเวลาต้องขอประทานโทษทีนะแต่ว่าถ้าเกิดมีเวลาแล้วคนขอมาเยอะเงี้ยแล้วก็อยากดูคลิปไหนเป็นพิเศษอะไรเงี้ยอยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลังคลิปไหนเป็นพิเศษ ขอมาได้ครับเดี๋ยว ผมจะพยายาม ทำให้นะครับผมซึ่ง การที่คุณดูคลิปที่มันตัดต่อเสร็จแล้วมันสนุกเลยแต่ว่าเบื้องหลังอ่ะก่อนหน้านั้นมันผ่านขบวนการคิดการอะไรมาค่อนข้างที่จะ โหเยอะ บอกเลยว่าเยอะมากเยอะมากนะซึ่งเราไม่ใช่แบบคิดลวกๆว่าโอ้ยเราจะไปเล่นนู่นเล่นนี่ไม่ เราต้องคิดถึงคนดูด้วยการถ่ายทำติดต่อแบบไหนบ้างอะไรยังไงบ้างเนี่ยซึ่งแบบบางคลิปมันก็ไม่ได้ง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่ เห็นนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับดูเพื่อความสนุกเราตั้งใจกันเต็มที่ทำเพื่อคนดูทุกๆคนนะครับผม โอเคมาถึงตรงนี้แล้วใครดูถึงตรงนี้แล้วประจำครับผมจะชอบมีแอบบอกอะไรเล็กๆน้อยๆนะซึ่งในอนาคตเนี้ยที่คุณจะได้ดูคลิปต่อๆไปเป็นคลิปที่สุดยอด บอกเลยว่าสุดยอดและ ที่เรากำลังจะไปถ่าย ก็สุดยอดเช่นกันครับผมซึ่ง ไม่เคยทำมาก่อนมันเป็นอะไรที่โอ้โห คันปากนะอยากบอกนะแต่ต้องขอโทษทีมันบอกไม่ได้นะครับผม ซึ่ง เอาง่ายๆพรุ่งนี้ วันที่ผมถ่ายคลิปอยู่ก็คือวันพรุ่งนี้จะเป็นคลิปที่แบบ ซีดบอกเลยว่า ซีดซีดซีด สุดๆครับผมอ่ะมาถึงตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับผมก็มีอะไรคอมเมนต์บอกมาได้ครับอยากดูคลิปเบื้องหลังคลิปไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกมาได้ครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเจอกันกับคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ